สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันที่ 16 มกราคม 2564 ครับหมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันข้อมูลจากศบคมาเล่าให้พี่น้องอสมฟังกันนะครับวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ 230 ราย ซึ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าจากเมื่อวานนี้นะครับแยกเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ 83 ราย จากการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชน 126 รายผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันตัวของรัฐนะครับ 21 ราย รวมแล้ว 230 รายนะครับ รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม 11,680 รายส่วนใหญ่พบติดเชื้อภายในประเทศนะครับซึ่งพบสูงถึง 9,413 รายนะครับ ผู้ป่วยที่หายป่วยแล้ว 8,906 รายเพิ่มขึ้น 618 ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ 2,704 ราย วันนี้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 1 รายนะครับรวมเสียชีวิต 70 ราย นะครับเห็นยอดผู้ป่วยแล้วยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับซึ่งเราก็ต้องช่วยกันต่อนะครับ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงเลี่ยงการรับเชื้อไม่ปกปิดข้อมูลไม่มั่วสุมหรือว่าเข้าบ่อนเล่นการพนันนะครับ และที่สำคัญ DMHTT อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือตรวจให้ไวแล้วก็ใช้แอปหมอชนะกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ ที่คัดกรองสอดส่องค้นหากลุ่มเสี่ยงต่างๆในชุมชน ทั้งในพื้นที่เสี่ยงและก็พื้นที่ปกตินะครับที่มีการเฝ้าระวังตลอดเวลาสู้ๆนะครับทุกท่านครับหมอชาติขอเป็นกำลังใจเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับ ความร่วมมือร่วมใจจากทุกคนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องอสมทุกท่านครับช่วยกันนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติกาดอย่าตกนะครับพี่น้องอสมครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ